รอให้แม่อาบน้ำมาก่อนเด้อค่อยกิน ได้ยินไหม <laughs> รอให้แม่อาบน้ำมาก่อนนะแล้วค่อยกินเนาะ ตกลงไหม ได้ยินหรือเปล่าแม่บอกว่าให้แม่อาบน้ำมาก่อนแล้วค่อยกิน รอก่อนได้ไหมเนี่ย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 รออย่างเงี้ยรอได้ไหม รอได้ไหม รอได้แต่กัสจะเหนื่อยหน่อยใช่ไหม แค่นี้กัสก็เหนื่อยแล้ว ฮะ รอรอไหวไหมรอให้แม่ไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยกินดีไหม แม่ถามว่าดีหรือเปล่าคอย <laughs> อย่าใจร้อนลูกอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนใจเย็นเย็นเข้าใจไหมใจเย็นเย็น กัดเย็นพอหรือยังใช่ไหม ดูก่อนดูก่อนดูก่อนแม่สังเกตดูก่อนว่าเย็นพอยัง นี่น่าจะเย็นพอแล้วนะนิ่งแล้วเห็นไหม อ่ะโอเคนิ่งได้แล้วคอยนะ เก่งมาก